สวัสดีครับ พบกับผม KONG KP Gamer Studio วันนี้เรามาดูแมตช์กระชับมิตรระหว่าง FC Barcelona กับ Benfica นะครับ เราชื่อผู้เล่นก็น่าจะอ่านมีดังนี้นะครับ ฝั่ง Benfica มีมาเน่ กริสมัน เมสซี่ กลางเป็นเวรติ ฝั่งของบาร์ซ่ามีโด เอ็มบัปเป้ เมสซี่ กองเต้ อิเนียสตา โอ้โห ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ตัวมันบางคนผมก็ไม่ค่อยรู้จัก นี้จะเปลี่ยนเป็นเสื้อของตำนาน คนนี้น่าจะเติมนะครับ ไปรับชมเกมกันได้เลยนะครับจังหวะนี้ก็โดดหน่อยนะ เน็ตเขาน่าจะช้าแหละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วผมไม่ใช่เน็ตเขา <coughs> พามหยอกหยอกครับพี่ มาวันนี้เราอยู่กับบาร์เซโลนากับเบนฟิก้า วันนี้อยู่กับผม KP Studio นะครับ มาจังหวะนี้ เปิดเกม โรนัลโดเป็นฝั่งของบาร์ซ่าเปิดบอลก่อนนะครับ ฝั่งของน่าจะสูสีกันอยู่นะครับ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจ มาถึงมาเซโลก็โยน โอ้โห อลิซอนเตะเคลียร์มา ถึงมาเน่ มาเน่ทำไง มาเน่ มาเน่ส่งเข้า โอ้โห ติดปีเก้นะครับ ปีเก้ส่งให้เมสซี่ เมสซี่ส่งให้อินเนต้า อินเนต้าแตะต่อให้โด โดส่งให้เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ไม่ทันเจอเลงเลอร์เบียดเอาชนะไปได้นะครับ จังหวะนี้โอ้โห เดโรตีลังกา เตะเคลียร์ออกมาเลยนะครับเอ็มบัปเป้ก็ชนหงายท้องมาเลยนะครับ ส่วนตอนนี้บอลอยู่ที่เวรติ โยนมานี่ มานี่เบิ้ลเร็วติดดานิโร่นะครับ เมสซี่ เมสซี่ได้บอลโขกให้กองเต้ กองเต้ กองเต้ส่งให้เมสซี่ เมสซี่ส่งให้อินเนต้า อินเนต้า อินเนต้ายังไง เตะติดโอ้โหไม่ถึงเอ็มบัปเป้นะครับ ฟาจินโญ่ได้บอล เอ้าติดกันเองอีก โกทำไงโก ไม่มีใครเข้า โก โอ้โห ส่งง่ายๆ บอลอยู่ที่จอห์นคาเซโล โยนยาวให้กิดมัน กิดมัน โอ้โห หลุดมาแล้ว ทำยังไงกิดมันจะได้ไหม กิดมัน โกตัดสินใจเรียก โอ้โห หลุดมาแบบนี้กิดมันก็รอเป้า 1-0 เลยนะครับ เบนฟิก้าขึ้นนำบาร์เซโลนา1-0นะครับ กิดมัน โอ้ดูโยนยาวขึ้นมา กิดมันหลุดเดียวโกดันออกมา ออกมาก็ไม่ได้บอลอยู่ดีออกมาช้าหน่อยเรียบร้อยกิดมันเลยนะครับ บาร์ซ่าตามอยู่1-0นะครับ เคลียร์บอลเมสซี่ส่งให้โด โด โด โอ้โห หวดกันนั่นกองเต้เตะมาถึงเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ทำไง ส่งกลางเข้าหาเมสซี่ เมสซี่ เมสซี่โดนบวก2คน โอ้โห ดุมคูเล่เตะมาให้อินเนต้า อินเนต้าส่งต่อมาให้เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้จะยิงไหมโอ้โหกระตุก โอ้โหกระตุกเลยนะครับ เลยอดยิงเลยจังหวะนี้ โยนมาให้มาเน่ มาเน่ถึงไหม ถึงไหม ถึง เจอกับวานบิซาก้า วานบิซาก้าเบียด เอาชนะไปได้นะครับ โอ้โห วานบิซาก้านี่เบียดชนะ อ้าว แต่เคลียร์มาไม่ดีถึงอยู่บอลอยู่ที่ป็อกบา ป็อกบาส่งให้เมสซี่ เมสซี่จับบอลไม่ได้ส่งมาเซโลติดมาเซโล มาเซโล กองเต้ กองเต้ ของเรียส่งให้เมสซี่อ้าวติดขาหลังเมสซี่เมสซี่ดันวิ่งไปก่อนโอ้โหไม่ได้เข้าใจกันเลยนะ มานี่เคลียร์กันมาถึงวาดติ ส่งกลับคืนมานี่ส่งให้กินมันพลิกเอาไงยิงไหมโอ้โห เจอกับดานิโลออกไปเองนะครับบอล หลังจากนี้โอบักได้โอกาสเปิดยาวขึ้นไปเป้าหมายคือโรนลโดโขกถึงเอ็มบัปเป้โอ้โหคืนโดไม่ได้แล้วติดแรงเรอร์นะครับ แม็กวาย้อนหลังไปหน่อยเอาถึงเรายังแก้ไขได้ป็อกบาโยน ปีเก้โขกคืนอย่างสวยนะลูกนี้ โอบักล้มช้าไปหน่อย แต่ก็ปีโยนมาให้ปีเก้พลิกส่งมาให้มาเซโลทำไงมาเซโลส่งให้อินเนต้าติดอินเนต้าไปไม่ผ่านคันเซโลนะคันเซโลโยนมาอีกแล้วกิดมันดานิโลเจอกับดานิโลโอ้โหทางบอลดีกว่าเยอะเลย ปีเก้โยนมาให้โรนัลโดได้ไหมได้โอ้โหโยนเสียในจังหวะนี้ มันดานิโลส่งให้กองเต้โอ้โห มาเซโลว่างแต่ไม่ส่งนะครับ เมสซี่ส่งให้กินมันไขว้มาให้มาเน่ ทะลุช่องไปเอ้า โอ้โหเกือบแล้วปีเก้พลิกโอ้โหติดเตะมาติดปักบาอีกปักบาส่งให้อินเนต้าทำไงอินเนต้าส่งโอ้โหหมดเวลาครึ่งแรกเบนฟิก้านำบาร์เซโลนาอยู่1-0คู่นี้ก็สูสีกันอยู่นะครับ ฝั่งบาร์ซ่ามีการปรับตัวนะครับ <coughs> มาดูกันว่าจะเอาใครลงอ้าวโอ้โหเปลี่ยนคู่หน้าเป็นมาเน่กับซาร่าเลยนะครับ คู่นี้น่าจะมันอยู่นะครับซาร่ากับมาเน่ก็มีความเร็วสูงนะครับ <coughs> คุณผู้ชมขออภัยนะครับมาดูกันครึ่งหลังต่อนะครับ ฟาบินโญได้บอลส่งให้กิสมันตรงนี้ บาร์ซ่าก็ต้องเร่งเครื่องนะครับเพราะโดนนำอยู่แต่ก็ยังประมาทไม่ได้ว่าโดนนำแค่ลูกเดียวนะครับ โรเบิร์ตสัน เตะเข้ามามิดกันอู้กิสมันดีนะยิงเบาไปหน่อยโอบักยังล้มตัวรับไม่ได้โยนมาให้เมสซี่ทำไง เมสซี่โยนมาที่อินเนต้าโอ้โหอินเนต้าเสียบอล เมสซี่เขาให้ยากไปหน่อยแต่ไม่ได้ มาเริ่มกันใหม่ดานิส่งมาเน่ทะลุให้กินมันทันไหมโอ้โหปิเก้ยังสไลด์ตัว ส่งให้โอบักไม่ได้บอลอยู่ที่เมสซี่ทำไงเมสซี่พลิกโอ้โหจะหนีฟาบินโญหนีไม่ได้นะ ฟาบินโญนี่อยู่ ของลิเวอร์พูลนี่อยู่ทีมเก่งก็เลยเก่งนะครับ หยอกครับหยอกดานิโลกองเต้ บอลอยู่ที่เจมส์โรดริเกสเมสซี่ซาร่าโรดริเกสทำไงเอ้า ส่งหลังแต่ไม่ส่งหน้าซะงั้น มาแล้วปีเก้เอ้าโหเตะกระตุกกันแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับฝั่งขวาโล่งโอ้โหแต่ส่งพลาดเอ้าแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับพลาดกันเองเอ้าโหโอบัก super save นะครับ วิสกาเตะเคลียร์ขึ้นมาโรดริเกสทำไงโอ้โหโรดริเกสเตะไปติดมาถึงบอลทางเข้าทางมานี่กินมัน เมสซี่ไม่ได้นะครับโรดริเกสมาแล้วเมสซี่ ทำไงเมสซี่จะโยนไหมจะโยนไหมจะโยนโอ้โหจะไปเองไม่ผ่าน ใครไม่รู้ มาเน่ได้บอลกินมันได้โอ้ปีเก้ดักทางให้ดีมากโรดริเกสส่งให้เมสซี่ทะลุไหมโอ้โหติดแม็กไวนะครับถ้าผ่านแม็กไวไปได้ก็น่าจะหลุดเลยครับ นี่บอลอยู่ที่ป็อกบาส่งให้เมสซี่เมสซี่ส่งให้จอห์นกาเซโลแตะกลับให้เมสซี่พลิกตัวมายิงโอ้โห เรียบร้อยเลย2-0และเวลาก็ใกล้จะหมดลงแล้วด้วยเหลืออีก 10 20 กว่านาทีนะครับ มาต้องตั้งกันใหม่ต้องเร่งเครื่องแล้วครับบาซ่าโอ้โห speed มาก็ยิ่งเร่งยิ่งโดน กิสมันได้บอลป็อกบาส่งไปให้จะส่งให้เมสซี่แต่มันจะโดดักทางได้ ดานิโลโอ้โหเกือบทำเสียบอลนะ บอลอยู่ที่โรดริเกสส่งให้กองเต้ส่งให้ซาร่าโอ้โหยาวไปหน่อยนะซาร่าไม่ทัน เรียงเลอร์โยนขึ้นมาหาแมสหาโดนมาเซโลดักได้ อินเนต้าก็ช้าไปหน่อยบอลอยู่ที่กิดมันแตะให้เมสซี่ทันไหม เมสซี่ว่าไงเจอปีเก้โอ้โหปีเก้นี่แข็งจริงๆนะครับ ถึงจะไม่ค่อยเร็วแต่ก็แข็ง มาเซโลบอลอยู่ตรงมาเซโลดีให้เมสซี่โอ้โหซาร่าไม่ทันเจอยอนเซโลเตะหัวขึ้นมา บอลอยู่ที่วันวิซาก้าส่งให้เจมส์โรดริเกสโอ้โหเตะพลาดเลยบอลอยู่ที่กิดมันนะ มาแล้ว บอลอยู่ที่มาเน่โยกหนีวันวิซาก้ามาทำไงวะตรงส่งต่อโอ้โห โอบักก็ต้องรีบเคลี้ยงหาเจมส์โรดริเกส เตะมาถึงซาร่าโอ้ซาร่าจังหวะนี้ยังไม่ค่อยได้บอลเท่าไหร่เลยนะซาร่ากับมาเน่เนี่ย ฝั่งของบาซ่านะจะหมดเวลาอยู่แล้วเตะเคลียร์มา แรงเลอร์แม็กไวจบเกมนะครับ บาซ่าเปิดบ้านพ่ายเบนฟิก้าไป2-0สถิติก็ บาซ่าครองบอลเยอะกว่าแต่ก็แพ้อยู่ดีนะ